ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง MKR Auto วันนี้เราจะมาดู Toyota Yaris Ativ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถซีดานขนาดกระทัดรัดที่ผสมผสานความสวยงาม ประหยัดพลังงานและเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว รถรุ่นนี้ขึ้นชื่อเรื่องความเชื่อถือได้และความใช้งานง่าย ทำให้ Yaris Ativ เป็นที่ชื่นชอบของผู้ขับขี่ในเมือง และรุ่นใหม่นี้ก็ยกระดับด้วยดีไซน์ใหม่ที่โดดเด่นและฟีเจอร์ทันสมัย ตั้งแต่แรกเห็น Yaris Ativ สองพันยี่สิบหก ก็สะดุดตาด้วยเส้นสายแอโรไดนามิกและเส้นขอบคม ทำให้ดูสปอร์ตแต่ยังคงความหรูหรา ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าโดดเด่นและไฟหน้าเลดที่เพิ่มความพรีเมียมสีตัวถังสดใสทำให้รถมองเห็นได้ง่าย การออกแบบนี้ชัดเจนว่าสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการทั้งสไตล์และการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน มองด้านข้างจะเห็นตัวถังสมส่วนมีเส้นโค้งและรายละเอียดแอโรไดนามิก ล้ออัลลอยเพิ่มความหรูหราท่าทางโดยรวมของรถดูมั่นใจด้านท้ายเลดไฟท้ายและกันชนเรียบๆทำให้ภาพรวมดูสง่างามและทันสมัย โตโยต้าประสบความสำเร็จในการผสมผสานความสปอร์ตเข้ากับการออกแบบที่ใช้งานได้จริง เหมาะสำหรับมือใหม่ทำงานและครอบครัวขนาดเล็ก ภายในห้องโดยสาร Yaris Ativ สองพันยี่สิบหก น่าประทับใจกับดีไซน์เรียบหรูและเทคโนโลยีทันสมัย เบาะนั่งสบายด้วยวัสดุคุณภาพสูง รองรับการขับขี่ยาวๆแผงหน้าปัดมาพร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัส เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนมีระบบนำทางและสั่งงานด้วยเสียง ไฟส่องสว่างในห้องโดยสารเพิ่มความทันสมัย การจัดวางภายในใช้งานง่ายและสะดวกสบาย เหมาะสำหรับทุกการเดินทาง ใต้ฝากระโปรง Yaris Ativ สองพันยี่สิบหก ใช้เครื่องยนต์เจเนเรชันใหม่ที่สมดุลระหว่างสมรรถนะและความประหยัด ให้การเร่งเครื่องนุ่มนวลสำหรับการขับในเมืองพร้อมอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ประหยัด ฟีเจอร์ความปลอดภัยล้ำสมัยรวมถึงเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยอยู่ในเลนและครูซคอนโทรลแบบปรับได้ทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารมั่นใจตลอดการเดินทาง เทคโนโลยีคือหัวใจของรถคันนี้ Yaris Ativ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมฟีเจอร์เชื่อมต่ออัจฉริยะ เชื่อมต่อกับอุปกรณ์มือถือได้อย่างราบรื่น ตรวจสอบสถิติรถและควบคุมฟังก์ชันบางอย่างจากระยะไกล ทำให้ทุกการขับขี่สะดวกและสนุกยิ่งขึ้น โตโยต้าชัดเจนว่าต้องการสร้างรถที่ใช้งานได้จริง มีความชาญฉลาดดูดีและขับสนุก Toyota Yaris Ativ สองพันยี่สิบหก เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของรถซีดานขนาดกระทัดรัดที่ตอบโจทย์หลายด้าน มีดีไซน์โดดเด่นภายในหรูหราและเทคโนโลยีทันสมัย สมรรถนะประหยัดพลังงานและระบบความปลอดภัยครบครันไม่ว่าคุณจะขับในเมืองไปทำงานหรือออกทริปสุดสัปดาห์รถรุ่นนี้ก็พร้อมตอบสนองทุกความต้องการ ด้วยการผสมผสานระหว่างสไตล์ประสิทธิภาพและเทคโนโลยี Yaris Ativ สองพันยี่สิบหก จึงมากกว่าแค่รถขนาดเล็กมันคือทางเลือกที่ชาญฉลาดและหรูหราสำหรับผู้ที่มองหาการขับขี่ที่สะดวกและมีสไตล์โตโยต้ายังคงตั้งมาตรฐานใหม่สำหรับรถซีดานขนาดกระทัดรัด และ Yaris Ativ สองพันยี่สิบหก พิสูจน์ให้เห็นว่ารถเล็กก็สร้างความประทับใจได้อย่างยิ่งใหญ่